สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ป่าพี่น้อง หาเห็ด มาดูพี่น้องเห็ดเหลือง ฝนตกใหม่ๆพี่น้อง หาเห็ดขายพี่น้อง อ่ะ ให้พ่อใหญ่ตัดเห็ดก่อน สวยมาก เน่าตาโอ้ ยุงเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้ยยากันยุง พบยากันยุงมาด้วยพี่น้อง ยุงเยอะมากเลย ไม่ไหว เดี๋ยวยากันยุงฉีดให้พ่อใหญ่ก่อน ยุงเยอะมากเลย หาเห็ดขายพี่น้อง เมื่อวานก็หาเห็ดขายได้สี่สิบยูโร ขายถูกๆไป สิบสองลิตรสี่สิบยูโรนะคะ วันนี้มาหาใหม่ โอ้ย ฉีดยากันยุงให้ไปยัง
Lopeta.
ฉีดยากันยุงพี่น้อง
Ei keuhko kipeä.
มันเยอะจริงๆยุงอ่ะ อย่าลืมพบยากันยุงไปด้วยนะ นะคะเนี่ยพี่น้อง ถ้าเข้าป่าหาเห็ด อะไรเลกตัดหรือหดลีกาไอ้เก้าเนี่ย
Huomaa.
โอเค ของเสื้อเราอาหาลากินตัวละแกตายนะ ข้างล่างก็มีนะคะเนี่ย เอาตาเก้าเนี่ย วันนี้พ่อใหญ่ก็มาเป็นเพื่อนนะคะ เมื่อวานนี้ มาคนเดียว เห็บก็มี เอออะไรเห็บ เห็บกวางเห็บเก้งก็มี เต็มไปหมดเลย เอาสเปรย์ เปียนี่อันตาโอลายาลกาชูนะ
Mm.
มาหาเรียกตัวนั้น ได้เห็ดพึ่งด้วยพี่น้องเอาไปแกงเห็ด น้ำหมาก วันนี้ลูกค้าก็จองอีกพี่น้องอ่ะ ตัวละเออละตัว ลูกค้าเขาบอกว่าถ้าเจอเห็ดเขาก็จองอีกพี่น้อง ตัวละอุ้ยอาหลากินตัวละปูปิกุกู้สิ นี่ก็นี่นี่เตะตามมา ตรงนี้ก็มีพี่น้อง อยู่ข้างๆกันเลย วาโรริกิเขาเนี่ย ไม่ต้องหาเรียหรอกก็ไปให้บอกว่าปัดทำไมไปปัดข้างที่บ้าน วาโรปูค่ะ มันก็คือว่า ถ้าเกเก้าเนี่ยเดี๋ยวจะได้อาเซียอากาศบอกทำดีๆสวยๆอ่ะ ลูกค้าก็เห็นก็ จะได้ซื้อเราอีก ตัวละกินให้เราปลูก ทั้งยุงทั้งอะไรบินว่อนเลยพี่น้องดูข้างใต้ก็มีนะ ฝั่งนู้นก็มีอยู่ข้างๆกันเลย ดอกเน่าตาดอกใหญ่มากพี่น้อง ดอกใหญ่มากโอเค Onko pieni antaa olla? Tai tuolla. ให้พ่อใหญ่เก็บเห็ด เมื่อวานเก็บคนเดียวนะคะ มาคนเดียวทั้งยุงทั้งเห็บบินว่อนเลย เก็บชั่วโมงกว่าได้สี่สิบเอโร ตัวละอะละทางนี้ก็มีตัวเลย ทางนี้พี่น้องดู ทางนี้ก็มีนะคะเนี่ย นี่ทางนี้พี่น้อง ยุงเยอะมากเลย เก็บทางนู้นก่อนนะ
Huono.
Huono ala ottaa. Ottaa kauniit. Ottaa ruohopuu ensin yhdellä. โอ้ไม่สวยก็ไม่ต้องเอา เอาแต่สวยๆคัดเอา ให้เป็นเชื้อเห็ดปีหน้า แต่มา มันก็กุ้ยวะ
Mm.
Jos huonoa ไม่ต้อง ottaa.
ฝนตกแล้ว ฝนรินริน เห็ดออกเยอะถ้าฝนตกพี่น้อง เอาไปทำเอออะไร ไอ้ทอดมันเห็ด มันปูนะคะใส่หมูน่ะอร่อยมากเลยพี่น้องทอดมัน เอาไปทอดมัน เห็ดมันปูอ่ะ อันนี้จะแกงเห็ด เห็ดกินวันนี้ ได้เห็ดผึ้งมานะคะหน่วยหนึ่ง อุ้ยยุง ตรงนี้เอาสวยๆ ฉีดแล้วฉีดอีก ฮาลงก็สเปรย์ ยุงเยอะมากดีนะพบสเปรย์มาด้วยพี่น้อง ยังเดินไม่ครบเออ ป่าเลยนะเนี่ย ขายทีละนิดทีละนิด ค่อยมาหาเรื่อยๆรอเก็บลูกแดงเนาะบลูเบอรี่ลูกค้าก็สั่งอีกแล้วพี่น้องโอ้ยสั่งมาบอกว่าเธอสั่งช้าแท้ เดี๋ยวต้องไปดูเผื่อ ฝน ไม่ตกก็จะไปดูอีกนะคะเผื่อได้จากร้อยห้าสิบยูโรอีก ลูกค้าเขาสั่ง ไปมันนะตาละทางนี้อีกพี่น้องนี่ดู โอ้ยตาละเก้าเนี่ย เต็มลูกไป ใหญ่ๆเลย เฮ้ยฮึดแต่เน่นนะตีมัน มันไม่เอาตาเหรอทำไมมันเยอะจังเลยพี่น้อง ฉีดฮึดแต่เน่นให้เด้อ ตากยา <laughs> บริการ Tekee kunnolla, ei tarvitse kirjata, meni rikki. Huono vieruska. Rikki. หาเห็ดต้องมีป่านะคะ อันนี้ป่าทุกปีที่มามาเก็บนะคะ ก็ต้องจำไว้นะ ตรงไหนตรงไหนนะ เขาเคยออกนะคะ พวกเราก็มาเก็บวันที่ว่าเขาเคยออกจำเอาไว้ ทางนี้มีไหมเนี่ยเนี่ยตาละ ตาละกิน นี่ ตัวละกินโอ้ยข้างข้างบนก็มีหนึ่งเหลืองเหลืองเต็มไปหมดเลยทางนั้น อยู่ข้างๆเก็บ ป่านี้แป๊บเดียวได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะพี่น้อง นี่ก็ตัดเก้าเนี่ยชวด ตัดสวยๆได้ ดูสเปรย์ขนาดสเปรย์นั่นเนี่ยโอ้โห เอาตาอีก
Aika naamha. Ting tong.
เนาะ มาดูพี่น้องตรงนี้เด้อ โอ้ยตรงนี้ก็มีนี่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 เต็มไปเลย ขยายนี่ดู ฝั่งนู้นก็มีโอ้ยนู่นน่ะเต็มเลยเต็มแล้วพี่น้อง ว่าจะไปอีกนะก็ได้เต็มตะกร้า ล้นตะกร้าอีกละ Ottaa kerran isoja pieni. Ne sataa vettä, niin tulee uudestaan. Ottaa iso. Täällä. Onko kuivaa vai? Kuiva. Jos kuiva antaa olla. ไม่ต้องเกราหรอกkuiva.
No, se on ihan hyvä.
พอแล้วอันตา โอ้นี่ บอกเฮงไม่ต้องเอา ให้ฝนมันตกก่อน แห้งมาหลายวัน โย่ เชื่อละ เห็นบอกว่าทางหมดทางโน้นเยอะนะ พี่น้องดู มาดูทางนี้ ออกจนแห้งหมดเลยวะ กำลังฝนจะตกนี่พี่น้อง เต็มเลย นี่ อย่างนี้มีไหมเนี่ย โอ้ทางนี้ก็มีพี่น้องดู ทางนี้ก็สวยงามเนี่ยเหลืองสวยเลย พี่น้องก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะเก็บเห็ดก่อน